สบายดีพี่น้องทุกคนทุกท่าน เมื่อยเด้ หาก็มาแต่ในเมือง สบายดีทุกคน <coughs> ว่าด้วยเรื่องยายมีพี่น้องเอ๋ย เรื่องยายมีเสียชีวิตเนาะ เฮาน่ะว่าเฮาสิไลฟ์สดขอความช่วยเหลือให้ยายมีเนาะ เฮาสิไลฟ์สดขอความช่วยเหลือให้ยายมี เฮาสิขอเนาะ มันกะปกติพี่น้องเอ้ย แบบถ้ามีการบริจาคหรือว่าขอความช่วยเหลือขึ้นมานะ มันกะมีอยู่แล้วเนาะ ส่วนหนึ่ง ส่วนหน่อยนะ มักสิดราม่าหั้นเด้ ส่วนหลาย สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป้าลุง
เออ นั่งเนาะ นั่งฟังพี้ พี้ พี้ มาพี้ เลขออกอีสัง
91.
ฮะ
91.
เบิ่ง ก่อนสิไปเข้าเรื่องกะเบิ่งหวยก่อน แม่บางทีถืกบ่วะ
ไปนอนแล้วซื้อ 92.
1 สิงหา
แม่เอื้อย
โอ้ คือบ่เห็นเลย
แม่เอื้อยถืก
ยังบ่แจ้ง สาเลย
มันออก 91.
<coughs> เรื่องบริจาค ถ้าเกิดว่าเว้าเรื่องบริจาค ดึงปลั๊กไฟมาก่อนนะ ชาร์จแบต มันก็มีอยู่แล้วแบบดราม่งดราม่านะ ปกติ ล่าสุดก็บอกว่าขออย่างเดียวเนาะ อีหยังนี่ เบิ่งชื่อมันก่อน จันเหรอ จันทนา อีจันทนา ขออย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวกะอีหยังอีกนะ จักมันซื่อหยังตัวนี้ หมันบ่ ซื่อหมันบ่ ตัวเองก็ช่วยบ้าง อย่าได้แต่ขอจนเคยตัว ขอ กูสิขอต่อไป สิขอต่อไปพี่น้อง เฮาสิไลฟ์สดซ่อยอันยายมีก่อน ขอต่อไปเนาะ ขอในอันส่วนนี้ก็บ่ได้ว่าขอมาใส่ตัวเอง ตัวเองช่วยบ้าง ถ้าหากว่าผู้ใดมีสมองหรือว่ามีตา ก็น่าสิฮู้อยู่เนาะว่าเฮาซ่อยหยังแหน่ แล้วก็บ่ซ่อยหยังแหน่ ขอส่วนขอ ซ่อยก็ส่วนซ่อยเนาะ ขอนะ เฮาก็บ่ได้ขอ บ่ได้บังคับผู้ใด เฮาก็ขออันนำผู้ใหญ่ใจดีเฮา ที่เคยช่วยเหลือมาทุกเคสทุกเคส ตลอดหลายๆ ปีที่ผ่านมา เพิ่นก็ซ่อยมาตลอด อย่างเช่นคุณป้าใจดีทางกรุงเทพฯ นะ เฮาก็ขอนำเพิ่นตลอด ให้เพิ่นซ่อย เพิ่นก็ซ่อย คนตายก็มาเดือดฮ้อนอันผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่น อยากบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีบ่เคยเดือดฮ้อนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีบ่เคยเดือดฮ้อนดอก คนที่เดือดฮ้อนนี่คือคนบ่ได้ซ่อย คนบ่ได้ซ่อยหยังนะ เดือดฮ้อนอันนั้นนะ จำเป็นเข้ามาเดือดมาฮ้อน ก็ซ่อยหยังบ่ได้เด้อพี่น้อง ในส่วนตัวนี้เฮาขอ เฮาก็ขอให้ยายมี ซึ่งยายมีลาวก็เป็นคนตาย ลาวตายไปแล้วยายมีนะ เฮาก็เลยออกมาขอ เฮาก็สิขออย่างเดียว ถูกต้องแล้วที่เว้านะ ขออย่างเดียว แต่อยากบอกว่า เฮาบ่ได้ขอกับคนที่บ่เป็นตาสะแตกเด้อ บ่ได้ขอกับพวกแบบ พวกผีน่ะ พวกผีไร้อัน พวกวิญญาณเร่ร่อนน่ะนะ เฮาบ่ได้ขอนำพวกมัน เฮาขอนำคนใจดีต่างหาก ให้ซ่อยนะ งานแจกยายมีนะวันที่ 7 วันที่ 7 เตรียมเด้อพี่น้อง ผู้ใดอันที่อยากร่วมทำบุญนำยายมีนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายนะ เขาเจ้ายังบ่ได้รวมตอนนี้นะ มีแต่ไปเอาของมาก่อน แล้วก็ทางบ้านหั้นแหละ ก็จักสิ เขาเจ้าสิหารือกันซ่อยกันแนวใดก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้นะ เนาะ งานหนึ่งมันก็ใหญ่แม่นละวะ ก็คืออันยาคูบ่ ครูบา เออ ครูบาหั้นแหละ เพิ่นเป็นเจ้าภาพอยู่ตอนนี้เนาะ เพราะว่าหลานยายมีน่ะ อันจั่วอันโตโน่น่ะมาบวชนำเพิ่นเนาะ ขอจนเคยตัวจ้ะ จะขอต่อไป ขอและแถม ขอได้ด้วย เอาไปเอามา มาอิจฉาของคนตายเนาะ สูบัดนี้ คันอยากได้คือยายมีก็พากันตายแหม พากันตายแหมสู เถื่อได้คือยายมีเนาะ สิเปิดไลฟ์สด สิปักหมุดเลขบัญชี ให้ผู้ใหญ่ใจดีร่วมทำบุญมานำยายมี เล็กๆ น้อยๆ คนละเล็กคนละน้อยเนาะ คนละ 100 200 ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นเด้ เพิ่นอยากร่วมทำบุญมา ถ้าหวังว่าต้องมีแน่นอน คนอยากทำบุญเนาะ ยายมีเนี่ยลาวเป็นศพแบบว่า ครอบครัวลาวน่ะอนาถาเลยเด้ ของบ่ได้มีหยังเนาะ ข้าวก็บ่ได้มีกิน ข้าวก็เอาเมือจากนี้ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อ แม่ทางอันเมืองนอก แม่ไลทางเมืองนอก แล้วก็เอื้อยทางสกลนคร เพิ่นซื้อให้ข้าว แล้วเฮาก็ไปสีมาไว้ในเฮือนให้ มื้อเช้านี้ก็เอาไปงานยายมีสองกระสอบ มื้อวานนี้บ่ลูก เฮาพากันไปเนาะ แม่นติวะ เออ มื้อวานนี้เฮาก็ไปงานอัน มองเอาก่อน หมูแฮม มันบ่แจ้ง หั้นแหละ ใผอยากว่าแนวใดก็ว่า
นั่น ถืกเลขเต็มลำได้จักบาทนะ
ใผอยากว่าแนวใดก็ว่า ใผอยากดราม่าก็ดราม่าโลด 50 ตัน ออก 50 สองโต ใผอยากว่าแนวใดก็ว่าโลด เฮาสิขอ เฮาสิขอต่อไปเนาะ ขอต่อไป เคสนี้นะ เฮาบ่ได้ได้หยัง เฮาสิบอกซะนี่เนาะ รถก็รถเฮา น้ำมันก็น้ำมันเฮา ยังบ่มีผู้ใดมาออกค่าน้ำมกน้ำมันหรือว่าอิหยังก็ตามแต่ ที่ผ่านมาก็บางทีก็เพิ่นฝากมาให้ก็จริง แต่ว่าค่าธรรมเนียมนะ บางทีก็เข้าโตเฮาเองก็มี เฮาก็บ่ได้ว่าหยัง เฮามีหน้าที่ถ่ายคลิปซื่อๆ เนาะ เฮาก็อาศัยถ่ายคลิป ถ่ายคลิปมันก็คืองานของเฮาเด้ เชิญดราม่าไป เชิญดราม่าต่อไป ถ้าเกิดว่าผู้ใดคิดว่าตัวเองสิบ่ตาย ถ้าคิดว่าตัวเองอะจะไม่มีวันตายนะ เชิญมึงดราม่าต่อไปจ้ะ และที่กูขอนี่ กูขอไม่ให้คนตายจ้ะ มึงจำใส่สมองมึงไว้ด้วย แล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ซ่อยกันนั่น บริจาคซ่อยงานยายมีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กะมื้ออื่นปลงศพ มื้อทำบุญกับวันที่ 7 วันพฤหัสเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตาม เชิญมึงดราม่าต่อไป เชิญมึงเห่ามึงหอนต่อไป กูบ่ได้แคร์ กูบ่เคยได้เงินมึงนำมึงจักบาท ให้มึงเข้ามาเห่าหลายๆ ให้มึงลุมเข้ามา ให้กูด่ามึงคืนแบบนี้ มึงลุมเข้ามาหลายๆ โลด